สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า ฉบับเต็มกันดีกว่านะครับผมก็บอกกันเลยว่าตอนนี้เนี่ยโคตรพีคนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยพลังอะไรใหม่ๆเนี่ยของตัวละครที่หลายๆคนอยากรู้มาอีกเต็มไปหมดเลยนะครับผมมาเรามาฟังกันเลยดีกว่านะครับกับวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า กับตอนที่มีชื่อว่าการตายของเนเฟลตาลีคอบรานะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงมาเริ่มฟังกันเลยเรื่องราวนะครับผมเปิดฉากมาต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับผมในตอนจบของตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบสี่ เนี่ยตัวของท่านอิมได้ปรากฏตัวออกมาให้ตัวของคอบราได้เห็นแล้วก็จบตอนไปถูกไหมนะครับโดยในตอนนี้เองเนี่ยเปิดตอนมาท่านอิมก็จะคุยกับคอบราซึ่งท่านอิมเองเนี่ยนะครับผมมันมีชื่อว่าอิมมูถูกไหมท่านอิมเนี่ยจะแทนตัวเองว่ามูนั่นเองนะครับมูมีสองสิ่งจะบอกเจ้าและมีหนึ่งสิ่งที่อยากจะถามเจ้าคอบราเมื่อคอบราได้เจอกับท่านอิมก็ถึงกับตกใจไป สิ่งที่ตนเห็นอยู่เบื้องหน้านั้นมันไม่น่าจะเป็นไปได้ อิม ฉันฉันรู้จักชื่อนี้ มันเป็นเหตุบังเอิญหรือเปล่า แต่ในกลุ่มยี่สิบของกษัตริย์พระองค์แรกแต่ก่อนที่คอบราจะได้พูดอะไรไปมากกว่านี้ท่านอิมก็จะบอกให้คอบรานั้นหุบปากเจ้าจะไม่ได้คำตอบที่เจ้าต้องการหรอกแต่มูมีเรื่องจะบอกให้กับเจ้าฟัง ก่อนอื่นดีนะคือกลุ่มคนที่เป็นศัตรูของเราในอดีตแม้ว่าพวกดียุคหลังจะไม่เข้าใจความหมายของชื่อนี้ก็ตามแต่เหล่านักวิชาการก็ต้องการจะหาความรู้เกี่ยวกับช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเพื่อหาความจริงเหล่าโจรสลัดก็ต้องการที่จะตามหาโพเนกรีฟทั้งหมดนั่นมันเป็นความผิดของลิลลี่ถ้าเธอไม่ได้ทำผิดพลาดในวันนั้นโพเนกรีฟคงไม่ได้กระจายไปทั่วโลกแบบนี้แต่สิ่งที่มูสงสัยมันก็คือบางทีแล้วโพเนกรีฟพวกนั้นมันอาจจะไม่ได้กระจายไปทั่วทุกมุมโลกด้วยความผิดพลาดแต่หากมันอาจจะกลายเป็นแผนการที่วางมาอย่างละเอียดแล้วและในระหว่างที่ท่านอิมกำลังพูดอยู่นี้เองห้าผู้เฒ่านั้นก็ได้เล็งปืนไปที่คอบบ้าซึ่งคอบบ้านั้นก็คิดในใจว่าในตอนนี้เนี่ยตนไม่มีทางรอดชีวิตออกไปจากห้องนี้ได้อย่างแน่นอนตัวของท่านอิมก็ได้พูดต่อ มูคิดว่าคำตอบเหล่านั้นอยู่ในจดหมายของลิลลี่เจ้าเรียกเธอว่าราชินีลิลลี่แห่งราชวงศ์เนเฟลตารีสินะแต่ชื่อที่แท้จริงของเธอมันคงระบุเอาไว้ในจดหมายที่เธอทิ้งไว้อย่างนั้นสินะมันคืออะไรกันแน่ล่ะซึ่งคอบบ้านะครับผมก็เลยถามกลับไป ว่าตัวของเขาเนี่ยจะมีชะตากรรมเป็นเช่นไรแต่ห้าผู้เฒ่าก็ได้ตอบกลับมาชะตาของเจ้าน่ะถูกตัดสินตั้งแต่วินาทีที่เจ้าได้พบกับท่านอิมแล้วซึ่งเมื่อคอบบ้าได้ฟังดังนั้นเขาก็รู้ถึงชะตากรรมของตัวเองดีว่ายังไงก็คงรอดออกไปไม่ได้อย่างแน่นอนคอบบ้าก็เลยตอบคำถามของท่านอิมกลับไปชื่อที่แท้จริงของราชินีลิลลี่น่ะคือเนเฟลตาลี ดีลิลี่ยังไงล่ะและเมื่อท่านอิมได้รู้ว่าตัวของลีลี่เองเนี่ยมีชื่อดีอยู่ตรงกลางก็ได้มีลูกศรเงาสีดำพุ่งเข้ามาโจมตีและฆ่าคอบราในทันทีเมื่อเห็นดังนั้นซาโบที่แอบดูทุกอย่างอยู่นั้นก็เลยพุ่งออกมาและรีบโจมตีท่านอิมในทันทีแต่ดูเหมือนว่าจะไม่สามารถทำอะไรท่านอิมได้เลยท่านอิมได้แปลงร่างกายเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ขนาดยักษ์มีฟันแหลมนะครับผมแล้วก็กลืนกินไฟของซาโบเข้าไปจากนั้นเองเนี่ยท่านอิมก็ได้ลงมาจากบัลลังก์นะครับซึ่งห้าผู้เฒ่าเองเนี่ยก็ได้แปลงร่างเหมือนกันทำให้เราเห็นเลยว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยน่าจะมีพลังของผลปีศาจหมดนะครับผมและน่าจะเป็นพลสายโซออนหมดด้วยนะครับโดยหนึ่งคนเนี่ยมีรูปลักษณ์เหมือนนกอีกหนึ่งคนเนี่ยมีรูปลักษณ์คล้ายกับช้างนะครับผมอีกหนึ่งคนมีรูปลักษณ์คล้ายกับอสูรแล้วก็อีกหนึ่งคนเนี่ยไม่ได้เห็นว่าเป็นตัวอะไรแต่มีเมฆล้อมคอเหมือนกับผลปีศาจสายโซออนที่ตื่นแล้วแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยดูไม่ออกนะครับผมว่าเป็นอะไรแต่เรียกได้ว่าห้าผู้เฒ่าทุกคนเนี่ยมีพลังอย่างแน่นอนซาโบเนี่ยพยายามจะหนีออกมานะครับผมแต่ท่านอิมเนี่ยก็จับทั้งสองคนเอาไว้ได้ซึ่งในระหว่างนั้นเองเนี่ยคอบบ้าก็ได้กระซิบบอกซาโบในขณะที่เขากำลังจะสิ้นใจได้โปรดบอกวีวีกับลูฟี่ว่าพวกเราต่างก็เป็นคนตระกูลดีเหมือนกันแล้วจากนั้นเนี่ยซาโบก็นึกย้อนไปถึงเรื่องราวของคนตระกูลดีในอดีตว่าในตอนที่ซาโบอยู่กับลูฟี่และเอสก็ได้ตกใจว่าทำไมทั้งเอสและก็ลูฟี่เนี่ยถึงมีดีอยู่ในชื่อทั้งคู่เลยเอสก็บอกว่างั้นฉันแต่งตั้งให้นายด้วยก็แล้วกันนะงั้นนายเนี่ยไม่ใช่แค่ซาโบแล้วนายเป็นซาดีโบก็ได้อะแต่ช่วงเวลาที่ซาโบนึกเนี่ยมันก็มีเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เขากำลังหนีจากท่านอิมอยู่แต่ดูเหมือนว่าตอนที่โดนจับไปนี่เองเนี่ยก็จะถูกโจมตีถูกแทงเข้ามาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับซึ่งคอบบ้าเองเนี่ยก็ได้กั้นใจแล้วก็พูดประโยคสุดท้ายขึ้นมาปกป้องโพเนกลีฟแล้วคอบบ้าเนี่ยก็จะพูดอะไรบางอย่างกับซาโบแต่ดูเหมือนว่าเสียงของห้าผู้เฒ่านั้นจะกลบคนอ่านเอาไว้นั่นเองครับทำให้เราไม่ได้รู้มารู้ท่อนสุดท้ายเลยที่ตัวของคอบบ้าเนี่ยพูดว่าชูชูธงแห่งรุ่งอรุณให้แก่โลกใบนี้ แล้วคอบบ้านั้นก็โดนรับการโจมตีของท่านอิมไปเต็มๆนะครับผมเพื่อให้ตัวของซาโบเนี่ยหนีออกไปได้และหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นคอบบ้าเนี่ยร่วงลงกับพื้นนะครับผมแล้วก็น่าจะตายแล้วนั่นเองต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ก็ตัดมาที่วาโปที่ก็เห็นเหตุการณ์ทุกอย่างผ่านรูกำแพงเหมือนกันนะครับผมดูเหมือนว่าท่านอิมเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าวาโปนั้นแอบดูอยู่วาโปก็เลยตกใจกลัวแล้วก็รีบวิ่งหนีแบบทะลุห้องทะลุกำแพงออกมาเลยนะครับผมด้วยการกินกำแพงนั่นเองฉันฉันไม่น่ามาเห็นเรื่องนี้เลยแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีการประกาศไปทั่วปราสาทของการประชุมเลเวอรี่ตัวของราชาคอบบ้าและราชาวาโปนั้นจะไม่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้แล้วแล้วจากนั้นเองเนี่ยเหตุการณ์ก็ตัดไปยังอีกห้องหนึ่งนะครับผมที่ดูเหมือนว่าจะเป็นห้องที่วีวีเนี่ยถูกจับตัวอยู่โดยกลุ่มของ ซี พี ซี โร่ นั่นเองห้องนี้เนี่ยก็มีลุจิจาบราคาลิฟาแล้วก็สมาชิก ซี พี ซี โร่ คนอื่นๆอยู่ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าจาบ้านั้นกำลังทบทวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแมริจัวอยู่โดยหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เซนชาลอตได้ถูกโจมตีนั้นเขาก็ได้นึกถึงสิ่งที่เลโอกับไซพูดขึ้นมาในตอนที่พุ่งเข้ามาโจมตี เลโอกับไซนั้นได้ประกาศว่าพวกตนเองเนี่ยเป็นโจรสลัดที่อยู่ใต้อานัตของกลุ่มหมวกฟาง ในเวลาเดียวกันนี้เองก็ดูเหมือนว่าตัวของฟูจิโฮระนั้นจะอนุญาตให้เหล่าทาสนั้นหนีไปได้ โดยเดียวคุกิวเองเนี่ยก็ตะโกนด่าใส่ตัวของฟูจิโฮระอยู่ และทันใดนั้นเองตัวของวาโปเนี่ยก็ได้วิ่งทะลุออกมานะครับผมเข้ามาในห้องที่วีวีอยู่นั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยก็ตกใจกันหมดเลยนะครับผมแต่วีวีเนี่ยก็ใช้โอกาสที่ ซี พี ซีโร่ กำลังเสียสมาธินั้นเกาะตัวของวาโปไปด้วยเลยนะครับผมเพื่อที่จะหนีออกไป โดยในฉากสุดท้ายเนี่ยวีวีและวาโปนั้นกำลังหนีออกมา ซึ่งก็มาเจอกับตัวของคินเดอเรลล่าในทันทีนะครับผมหรือว่าภรรยาของวาโป เมื่อเมียเห็นผู้หญิงมาเกาะผัวแบบนี้ก็ตกใจสิครับผมแล้ววีวีเนี่ยก็ถามวาโปไปด้วยนายจะไปไหนเหรอวาโป วาโปก็ได้ตอบกลับไปฉันจะหนีไปให้สุดขอบโลก ที่ที่ไม่มีใครตามฉันเจอวีวีก็เลยบอกว่างั้นพาฉันไปด้วยนะคินเดอเรลล่าเมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็งงเลยนะครับผมนึกว่าวาโปจะหนีไปกับตัวของวีวีนี่พวกนั้นจะหนีตามไปกันอย่างนั้นเหรอ ก็เรียกได้ว่าเอาฮาเลยนะครับผมในตอนจบทั้งที่เครียดมาทั้งตอนเลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็โชว์ให้เห็นเลยว่าท่านอิมเองเนี่ยก็มีพลังผลปีศาจเหมือนกันถูกไหมและคาดว่าน่าจะเป็นผลที่อาจจะเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามของนิกะหรือเปล่านะครับผมเป็นเหมือนว่าเป็นผลที่เป็นขั้วตรงข้ามของลูฟี่อะไรแบบนี้ แล้วก็ห้าผู้เฒ่าเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะมีผลสายโซออนกันทั้งนั้นเลยนะครับผมหรือว่ามันจะเป็นแบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าผลที่บอกว่าโอ้โซออนโซออนตอนแรกคนบอกว่าไม่น่าจะโหดเท่าไหร่ถูกปะกลายเป็นสุดท้ายเนี่ยนะครับผมโซออนเนี่ยกลายเป็นโหดสุดเลยนะครับผมแล้วจากนั้นค่อยเป็นพารามีเซียแล้วอาจจะเป็นโลเกียด้วยซ้ำไปนะถ้าดูจากความสามารถของผลต่างๆเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับและนี่ก็คือเรื่องราววันพีชในตอนที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า นั่นเองหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาเลยนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะชอบกันวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ